อ่าสวัสดีนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้านะครับ อ่าวันนี้นะครับก็ ถึงเวลาแล้วนะครับที่ <coughs> จะจัดส่งนะครับเสื้อนะครับให้กับน้องๆ ที่ตอบถูกนะครับของอาทิตย์ที่แล้วนะครับ อ่าใต้คอมเมนต์ของ YouTube นะครับที่ตอบถูกนะครับก็มีด้วยกัน โอ้เยอะเลยนะครับอ่าผมเอาคนที่เร็วนะครับเอาอันดับต้นๆนะครับเก้าคนนะครับ แล้วทางเพจนะครับก็ตอบเยอะนะครับแต่มีถูกท่านเดียวนะครับอ่า ผมได้เข้าไป ทัก นะครับแล้วก็ทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับทาง YouTube นะครับใต้คอมเมนต์ YouTube นะครับเก้าคนนะครับใต้คอมเมนต์เพจหนึ่งคนเป็นสิบคนนะครับอ่า ให้เวลาน้องๆหนึ่งอาทิตย์นะครับก็เข้าไปดูเลยนะครับแล้วก็โทรมาหาผมนะครับอ่าผมจะเอาที่อยู่นะครับ แล้วก็จะจัดส่งเสื้อไปให้นะครับสิบท่านสิบรางวัลนะครับของอาทิตย์ที่แล้วนะครับผม อ่านะครับ ก็ โทรมาได้เลยนะครับอ่าน้องๆนะครับที่ถูกผมให้เบอร์โทรทิ้งไว้นะครับลองเข้าไปดูนะครับผมอ่า ก็ โอเคนะครับของอาทิตย์ที่แล้วผมจะได้ อ่า จัดส่งเสื้อให้นะครับหรือถ้าไม่โทรมาก็ ทิ้งที่อยู่ไว้ให้ผมนะครับใต้คอมเมนต์นะครับที่ผมทักเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือทางคอมเมนต์ของเพจนะครับผมอ่า สวัสดีครับ